ช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกวัน ผักที่ควรที่จะปลูกไว้ในช่วงฤดูฝน ก็ได้แก่ มะกรูด อันนี้ต้นมะกรูดหลังบ้านนะคะ ต้นมะกรูดนี้ปลูกในฤดูฝนจะติดเร็วมาก แต่ว่าเราก็ต้องเพาะเมล็ดก่อน มะกรูดเขานิยมปลูกด้วยการเพาะเมล็ด เพาะเมล็ดแล้วค่อยนำต้นกล้ามาปลูกอีกทีหนึ่ง จะปลูกลงดินก็ได้ หรือปลูกลงกระถางก็ได้ นี่ต้นมะกรูดหน้าบ้านนะคะ ปลูกลงกระถางมังกร กระถางใหญ่มาก นี่เห็นไหมคะ ต้นมะกรูดต้นนี้ปลูกได้ 20 ปีแล้วค่ะ เก็บกินตลอด และมะกรูดต้นนี้ก็เป็นค้างให้ใบย่านางด้วยค่ะ และข่าก็ควรที่จะปลูกในช่วงฤดูฝนเช่นกัน เพราะว่าถ้าปลูกในช่วงฤดูฝนนี้ข่าจะติดเร็วมาก แล้วก็แตกเหง้าได้ดี การปลูกข่าจะปลูกลงดินหรือว่าปลูกลงกระถางใหญ่ๆ หรือปลูกลงเข่งก็ได้ แล้วแต่สะดวกค่ะ ข่าที่เห็นนี้ปลูกลงดินค่ะ เขาก็จะแตกหน่อแตกเหง้าไปเรื่อยๆ ตามพื้นที่ตามบริเวณดินที่เราปลูกไว้แล้วแต่ความกว้าง นี่ก็ปลูกเป็น 10 ปีแล้วค่ะ ตะไคร้ก็ปลูกง่ายในช่วงฤดูฝนเช่นกันค่ะ ตะไคร้กระถางที่ 1 กระถางที่ 2 เป็นกระถางเก่าที่ปลูกแล้วเก็บกินจนเกือบหมดกระถางแล้ว เหลือแต่หน่อของตะไคร้ที่จะมาขยายพันธุ์ต่อ แล้วตะไคร้กระถางที่ 3 ที่ 4 ก็เพิ่งปลูกใหม่และก็กำลังเจริญเติบโต ยังไม่พร้อมที่จะเก็บกิน หัวยังเล็กอยู่นะคะ ส่วนตะไคร้กระถางที่ 5 โตเต็มที่เต็มกระถางพร้อมเก็บกินแล้วค่ะ ถ้าเราทำกับข้าวกินเอง เราควรที่จะปลูกตะไคร้ไว้ประมาณ 4-5 กระถางถึงจะพอกินนะคะ ตะไคร้ที่ปลูกนี้ก็ปลูกลงกระถาง 8 นิ้วทั้ง 5 กระถางเลยค่ะ